การบันทึกข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรม สามารถทำการบันทึกได้ที่เมนู Engineer Stock Issue ในหน้าจอนี้นะคะจะเป็นการบันทึกข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรม โดยจะแสดงสถานะ เลขที่เอกสาร วันที่ทำการเบิกอุปกรณ์ ชื่อผู้อัปเดตข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ การแก้ไขรายการอุปกรณ์ ข้อมูลเพิ่มเติม สถานะการ Approve และการยกเลิกรายการค่ะ ขั้นตอนในการบันทึกข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกให้คลิกปุ่ม New Stock Issue เพื่อสร้างรายการเบิกอุปกรณ์ใหม่ จากนั้นให้ทำการบันทึกรายการ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการระบุวันที่เบิกอุปกรณ์ โดยคลิกไปที่ช่องนี้นะคะ ก็จะปรากฏปฏิทินขึ้นมา จากนั้นให้ระบุวันที่เบิกอุปกรณ์ค่ะ ต่อไปให้ระบุเลขที่เอกสารในการเบิกอุปกรณ์ ต่อไปให้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเบิกอุปกรณ์ จากนั้นให้ทำการเลือก Item Code นะคะ โดยคลิกไปที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการเบิกค่ะ เมื่อทำการเลือก Item Code แล้ว ระบบจะแสดง Item Name และ Unit Name ให้นะคะ จากนั้นให้ทำการระบุจำนวนที่ต้องการเบิกอุปกรณ์ค่ะ เมื่อทำการระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Add ระบบจะแสดงข้อมูลให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ สามารถทำการแก้ไขข้อมูล และลบข้อมูลทิ้งได้นะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม Save ที่ด้านบนนี้นะคะ ระบบจะแสดงรายการเบิกอุปกรณ์ให้ที่หัวข้อ Engineer Stock Issue ในการยืนยันข้อมูลอุปกรณ์นะคะ สามารถยืนยันข้อมูลได้ต่อเมื่อช่อง Approve มีสัญลักษณ์เป็นไอคอนนี้นะคะ กรณีที่ช่อง Approve นั้นว่าง แสดงว่ารายการนั้นได้ทำการ Approve ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำการยืนยันการเบิกอุปกรณ์นะคะ ให้ทำการตรวจสอบรายการเบิกอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยคลิกไปที่ Edit Issue Stock จากนั้นให้ทำการตรวจสอบรายการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรม ถ้าบันทึกข้อมูลผิดพลาด สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Edit ค่ะ หรือถ้าต้องการที่จะลบข้อมูลทิ้ง สามารถลบข้อมูลได้ที่ไอคอน Delete ค่ะ จากนั้นให้ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ ระบบก็จะทำการอัปเดตข้อมูลใหม่ให้นะคะ เมื่อทำการตรวจสอบการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดยืนยันการเบิกอุปกรณ์ โดยคลิกไปที่ไอคอนนี้นะคะ จะปรากฏกล่องข้อความขึ้นมาค่ะ ให้กดตกลงนะคะ เพื่อยืนยันการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรม เมื่อทำการยืนยันการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรมแล้ว ระบบจะแสดงสถานะให้เป็นไอคอนนี้นะคะ จะไม่สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ ในการค้นหาเอกสารการเบิกอุปกรณ์ สามารถเลือกค้นหาได้ตามช่วงวันเวลาที่ต้องการนะคะ และสามารถเลือกจัดเรียงข้อมูลได้ 3 แบบค่ะ คือจัดเรียงตามวันที่เบิก จัดเรียงตามชื่อผู้ใช้งาน จัดเรียงตามสถานะรายการ เมื่อทำการเลือกช่วงเวลาที่ต้องการค้นหาแล้ว ให้กดไอคอน Show Stock Issue จากนั้นระบบจะแสดงช่วงเวลาที่เลือกค่ะ ในส่วนของการแสดงรายงาน Stock Issue นะคะ สามารถทำได้ก็ต่อเมื่อรายการนั้นมีสถานะเป็น Approve หรือ Cancel เท่านั้น โดยคลิกไปที่ Show Issue Stock ถ้าต้องการปริ้นการเบิกอุปกรณ์ สามารถกดปริ้นข้อมูลได้ที่ไอคอน Print Stock Report จากนั้นจะแสดงรายงานการเบิกอุปกรณ์ สามารถทำการปริ้นข้อมูลได้ค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถบันทึกข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ของโรงแรมได้แล้วค่ะ